แล้วก็มี เนี่ยค่ะข้าวผัดไข่ใส่เนื้อไก่ใส่แครอทใส่ข้าวโพดตัวนั้น
อืมและผลไม้แล้วครับอาจารย์วันนี้
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิลนะครับอาจารย์วันนี้
เป็นข้าวผัดนะคะมีใส่ไข่ใส่ใส่ ไส้กรอกใส่ข้าวโพดใส่ถั่วลันเตาแครอทนะคะและต้นหอมผักชีส่วนผลไม้ก็จะเป็นวันนี้ส่วนผลไม้ก็จะเป็นแอปเปิ้ลค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วพวกขนมหวานอะไรมีไหมหรือว่าไม่มี
วันนี้ไม่มีค่ะแล้วแต่เมนูแต่ละวันหมุนเวียนกันไปค่ะแต่อย่างวันนี้ก็เป็นแอปเปิ้ลค่ะ
อืมอืม
ท่านรองขอขอสัมภาษณ์
นี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะคุณนุชจะไปหาท่านรองแป๊บหนึ่งนะคะใครลุกออกจากที่ไม่ได้นะนี่เห็นไหมมีนักข่าวมาด้วยวันนี้ถ้าใครนั่งไม่เรียบร้อยไม่สวยเลยเดี๋ยวออกทีวีนั่งให้เรียบร้อยค่ะนั่งที่ใครที่มันที่สัญลักษณ์นะคะเดี๋ยวคุณนุชมาห้ามเสียงดังถ้าเสียงดังออกไปข้างนอกมาหาคุณนุชเลยนะโอเคไหมคะ Are you ready?
อืม อร่อยไหมลูกวันนี้อร่อยไหมลูกวันนี้กินข้าวอะไรลูก
อร่อย
วันนี้กินข้าวอะไรลูกวันนี้
ข้าวผัด
ข้าวผัดอร่อยไหมครับ
อร่อย
อืม
อีกไหมเอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม วันนี้อุ๋งกินผลไม้อะไรลูก อะไรครับ แอปเปิ้ลอร่อยไหม เต็มจอ
มาเนี่ยโอ้ย
เอากี่อันลูก อันเดียวคุณป้าแถมให้อีกหนึ่งอันเอาแค่นี้เหรอพอไหม เอาอีกไหม ไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยว
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอครับ
มีข้าวผัดไส้กรอกค่ะใส่ไก่ใส่ไข่นะคะใส่ผักสามสี แล้วก็มีเมนูเผ็ดก็มีข้าวสวย แล้วก็มีแกงเผ็ดไก่ใส่แฟง
อืมคือเด็กโตใช่ไหมผัดให้เด็กโตทาน
ค่ะเด็กโตแต่ถ้าเด็กเล็กบางคนที่เขาอยากทานเผ็ดก็คือเขาก็สามารถเอาข้าวสวยแล้วก็ทานเผ็ดได้
แล้ววันนี้กับข้าว
หรือเด็กบางคนอยากทานของหวานก็ได้
อืมทั้งข้าวผัดทั้งแกงอย่างนี้ก็ได้
ไม่อิ่มก็คือมาเติมใหม่ บางคนรอบแรกทานอย่างหนึ่งอีกรอบหนึ่งทานอีกอย่างหนึ่งคืออยากทานสองอย่าง
อย่างผลไม้อย่างนี้ก็คือแอปเปิลเหรอคะ
อย่างแอปเปิลนะคะ
อืม
อ่าถั่วเขียวนะคะ มีด้านในหม้อใหญ่นะคะ แต่นี่เป็นหม้อ
เอาอะไรครับ ครับผม เอาน้อยเหรอลูก เอาเยอะเหรอ
นักเรียนค่ะไม่อิ่ม
หมดหรอกก็คือข้าวน้อย กินนิดเดียวคนเนี้ย คนนั้นกินเยอะหนูน้อยกินเยอะข้าวผัดก็ อ่าหนูน้อยมาแทน คนนี้กินน้อย
จะมาสำรวจเกี่ยวกับเรื่องอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนะคะที่มีคุณภาพหรือเปล่าแล้วก็ตามเรื่องร้องเรียนนะคะว่าคุณภาพเนี่ยมีกลิ่นนะคะก็คือไม่ไม่ดีเท่าที่ควรไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานนะคะแล้วก็
ค่ะ
อาหารก็น้อยนะคะทีนี้ แม้มีเรื่องร้องเรียนไปที่ปปช.ประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะทางภาคหนึ่งกับปปช.จังหวัดนนท์เนี่ยค่ะก็ร่วมกันลงพื้นที่สังเกตการณ์ว่าอาหารกลางวันของเด็กเนี่ยเป็นไปตามเรื่องร้องเรียนหรือเปล่านะคะถ้าเป็นไปตามข้อร้องเรียนเราก็จะส่งเรื่องให้กับ ไต่สวนมาไต่สวนอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยงานป้องกันการทุจริตเราเนี่ยก็จะลงพื้นที่สังเกตการณ์ก่อนว่าเป็นไปตามข้อร้องเรียนหรือเปล่านะคะแต่เท่าที่สังเกตในวันนี้เนี่ยค่ะก็ก็ยังพอได้อยู่นะคะคือได้อยู่ยังยังไม่ถึงขั้นว่าน้อยหรือว่ายังไงนะคะแต่ว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะเราก็จะลงพื้นที่
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะเราก็จะดูอย่างต่อเนื่องเราได้วางแผนกับจังหวัดไว้แล้วค่ะว่าจะมีการลงอย่างต่อเนื่องนะคะอาจจะเดือนหน้าอีกสักครั้งหนึ่งมีการสุ่มตรวจซึ่งเรายังไม่บอกล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
อืมทางทางทางจะได้พบทางผอโรงเรียนนี้หรือยังครับได้พูดคุยมั่งหรือยังครับ
กับทางผอใช่ไหมคะยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้พบท่านผอนะคะแต่ว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่อาจารย์ที่เขาดูแลเรื่องอาหารกลางวันเด็กเนี่ยนะคะในเบื้องต้นได้คุยกันแล้วแล้วก็ได้พบกับทางรองผอเขต
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะเขาก็จะได้ให้ข้อมูลในเบื้องต้นแล้วด้วยว่าเขาก็ลงพื้นที่ลงมาดูด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ถ้าเรื่องที่อยากจะเสริมนะคะ เป็นเรื่องที่อยากจะให้ทางโรงเรียนนะคะ ทุกโรงเรียนเลยนะคะ ช่วย เน้นย้ำนะคะ แล้วก็ช่วย ดูแลในเรื่องของอาหารกลางวันเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กในวันนี้จะเป็นอนาคตของชาตินะคะ ถ้าเรา ไม่ได้บำรุงสมองหรือว่าให้อาหารเขาครบถ้วนตามคุณภาพ ที่เขาควรได้รับครบห้าหมู่ในแต่ละวันเนี่ยค่ะ เด็กนักเรียนก็จะมีการพัฒนาการที่น้อยลงไปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากผอ.นะคะ ทุกโรงเรียนนะคะ ช่วย ดูแลเรื่องอาหารกลางวันเด็กให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่เด็กควรได้รับด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
เรียนหญิงทุกคนนะคะจะมาเข้าห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำหญิงเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะห้องน้ำนี้ใช้ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหก
อืม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีเดี๋ยวคุณครูช่วย
อืม
โรงเรียนไม่มีภารโรงเลยนะคะ แล้วเพราะอะไรคะทำไมถึงต้องจ้างภารโรงคะ ทำไมต้องเป็นเด็กมาทำความสะอาดกันเอง เดิมทีจะเคยมีอยู่แล้วเขาก็เกษียณไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้งบจัดสรรมาค่ะ
อืม
ค่ะ
น้ำไหลไหมคะเนี่ยขออนุญาตนะคะ
อ๋อไม่ใช่อยู่ น้ำไหลอยู่
วันนี้ก็คือเด็กๆมาทำกันเองไปแล้ว ทุกเช้าเด็กจะทำค่ะ
อุปกรณ์
น้ำยา
มีค่ะอาผงซักฟอก
อ๋อ
และก็น้ำยาจะสามารถไปเบิกได้ที่ใน โรงอาหารค่ะ
เราจัดเวรเหรอคะคุณครูที่จะให้เด็กมาทำความสะอาดเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือว่า จะเป็นเขตรับผิดชอบแต่ละแต่ละจุดน่ะจะแบ่งแล้วทีนี้กรณีห้องน้ำเนี่ยจะเป็นเด็กโตก็คือปหกทับหนึ่งผู้หญิงหกทับหกทับสองผู้หญิงช่วยกันทำห้องน้ำผู้หญิง หกทับสองชายหกทับหนึ่งชายก็จะทำ
สองร้อยกว่าคนเลยใช่ไหมคะ หกห้องนี้หกห้องนี้ใช้กันทั้งหมดเลยทั้งโรงเรียนเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เด็กอนุบาลนะคะ
ทำนะคะบางบางครั้งนะถ้าเกิดว่าทำพร้อมกันน้ำมันจะไม่ไหลทีนี้แสดงว่าช่วงเช้าเนี่ยผู้ชายจะมาทำก่อนก็เลยอุปกรณ์ของผู้หญิงใช่ค่ะแล้วแล้ว
ไม่วันนี้ท่านพานักเรียนไปรับทุนการศึกษา อ๋อคือปกตินักเรียนก็จะอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
อยู่ค่ะอยู่ ใช่ค่ะ
คุณค
แล้วปกติแล้วท่านผอเนี่ยเข้าโรงเรียนวันละ
ไหลไหม
อันนี้ไม่ไหล อันนี้มันหยดจริงๆ อันนี้ก็
อื
น้ำน้ำตอนนี้ใช้ได้ตู้เดียวครับน้ำน้ำใช้ได้ตู้เดียวนะเพราะตัวตู้นี้มันแกมันหักแกมันหักแกมันหักใช้ไม่ได้แล้วต้องแก้ไขยังมันยังไม่ได้แก้ไขหรอก
ม อืม ครับ อืม อื ม
ก็จะรอรอรอดำเนินการอยู่นะครับเด็กก็จะใช้ตู้นี้ตู้เดียว
อื ม
ครับ
อืมอาจารย์ได้ดูน้ำยังครับน้ำปริมาณน้ำน้ำเป็นไงบ้างครับอาจารย์น้ำสะอาดไหมครับเป็นไงครับ
น้ำนี่เหรอ สะอาดในระดับหนึ่งครับแต่นี้คือเราก็จะล้างล้างอยู่อยู่บ่อย
อืม
อยู่บ่อยครั้งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกรองแต่ตอนนี้น่าเหลือประมาณอีกเดือนครึ่ง
อืม
ได้ถึงรอบรอบการเปลี่ยนกรองนะ
อื
อ่า
มครับ
แต่ถ้าถ้าถ้าน้ำตรงนี้เด็กแจ้งเรามาว่าถ้ามีกลิ่นหรือมีอะไรก็แล้วแต่เราก็จะจะล้างทันที
อืม
ในกรณีที่เราดูผมอยู่หน้าอยู่หน้าห้องนะตรงนี้นะดูแลอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเปิดได้อยู่
อ๋อก็ไหลแรงเหมือนกันนะอาจารย์นะน้ำน้ำก็ยังสะอาดนะครับอาจารย์นะ
ไหลแรงอยู่ไหลเย็นอยู่ สะอาดสะอาดสะอาดครับแต่ต้องจะใช้ได้สองตู้นี้นะสองก๊อกนี้เพราะก๊อกนี้ผมปิดไว้อยู่เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บแล้วอ่ะมันใช้งานได้แต่ว่าน้ำมันจะรั่วไงพวก
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ให้ช่างชำนาญการที่เขาทำทำเอง ใช่
ให้เด็กๆมีข้าวมีกล่องข้าวมาเดินทุกคนเลยแล้ว
อาจารย์นะ
ใช่ค่ะมีเตาเตาใหญ่เตานี้แล้วก็มีเตารองเตานี้นะคะแล้วก็มีสามถัง
ครับ อื
นะคะ
ม
เติมเต็มตลอดสองถังอีกถังนึงเป็นถังสำรองแล้วมีเตาแก๊สปิกนิกอันนั้นซึ่งเป็นของครูค่ะประกอบอาหารตรงนี้เลยนะคะ
อื ม
แม่ครัวก็จะหั่นผักตรงนี้แล้วก็บริเวณนี้บางทีคุณครูที่ว่างจากภารกิจในช่วงเช้าก็จะไปช่วยหั่นผักด้านหน้า
อื
ค่ะ
ม
ปอกผลไม้ อันนี้ยังมีถั่วเขียวอยู่นะคะ
เปิดดูเปิดดูได้ครับอาจารย์ เปิดเลยครับอาจารย์เปิดเปิดดู
นี้ถั่วเขียวนะคะที่ว่าเราไม่ได้ยกหม้อใหญ่ออกไปไว้ด้านนอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมดเราก็จะเอา
อืม อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลค่ะ
อ๋อ
เด็กไม่ค่อยชอบกินถั่วเขียว ไม่ค่อยชอบ
ต้องต้องตวงรวมค่ะ ตามเมนูก็คือร้านก็จะมี
เริ่มทำกับข้าวตั้งแต่กี่โมงคะโอเคบ้าง
ค่ะ แม่ครัวก็จะเริ่มตั้งข้าวประมาณหกโมงครึ่งค่ะ แล้วก็อาหารวัตถุดิบเนี่ยค่ะ ที่ทางโรงเรียนสั่งมาก็จะมาส่งถึงประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะคะ
อืม
หลังจากที่วัตถุดิบมาถึงแม่ครัวก็จะเริ่มนะคะปอ ลงมือประกอบอาหารนะคะ
อาจารย์คะที่ทางโรงเรียนของเราเนี่ยตอนนี้มีเด็ก
อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับอิ่มไหมครับเอาเอาอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอครับ
ทีนี้ในมุมของครูที่รับผิดชอบอาหารกลางวัน คือกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหลือมากไปก็ก็ก็เป็นประเด็น ให้เด็กห่อกลับบ้านไปก็เป็น feedback จากผู้ปกครองก็คือบูดบูดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามว่าไม่ไม่มีตักแจกให้ครูนะคะ ก็จะมีบ้างที่แม่ครัวอาจอาจจะ ไปทานบ้างถ้าถ้าเหลือนะคะ แต่จะไม่มีการตักแบ่งไว้ก่อน จะไม่มีการตักแบ่งไว้ก่อน
อืม
ค่ะ นอกจากเหลือจริงๆ ก็คือเราก็คือจะตักให้เด็กที่เขามีความต้องการจริงๆ ซึ่งเด็กหลายคน เอาไปแล้วก็ไปเป็นมื้อเย็นที่บ้านค่ะ
นะคะคือแช่ตู้เย็นให้เด็กแล้วตอนเย็นก่อนกลับบ้านเนี่ยถ้าเหลือนะคะถ้าเหลือเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราผสมกินก็มีขนมเย็น
ค่ะ
เด็กยากจนอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ถุงไว้เลยแล้ว
ก็จะช่วยได้
อันอันนั้นอันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาอ่าใช่ใช่ต่อไปแต่ทีนี้เวลาพอพอพอด้วยเรื่องของเวลาในการสอนบางทีครูเนี่ย
การบริหารจัดการนะคะ
ภาระงานเองอะไรอย่างนี้ก็ติดขัดและครูเนี่ยรับผิดชอบเด็ก